สวัสดีจ้า ข้าวจี่มาแล้วจ้า เจอกันกับเช้าวันอังคารนะครับ คลิปจะไม่ได้ดองไว้เลย ถ่ายปุ๊บลงปั๊บ ไม่ได้ดองคลิปไว้เลยนะครับ ตามหาพี่จีกัน ไปไหนนะ ทำอะไรอยู่นะ สำรวจอะไรอยู่นะ สำรวจโมโม ซูโม เดี๋ยววันอาทิตย์ที่สิบห้ากันยานี้จะพาเด็กหญิงซูโม่ไปว่ายน้ำแล้วนะครับ ดูสิ อยู่ในน้ำจะดีดไหม เอาแบบว่าว่ายให้แบตหมดไปเลยข้างหนึ่ง เอาหายอีกแล้ว กินหญ้า อื้อหรือยังอ่ะ พี่ตี พี่ตีอื้อหรือยัง ซูโม่ ซูโม่ come on baby ซูโม่ พาน้องวิ่งหน่อย พี่จีพาน้องวิ่งหน่อยเร็ว <laughs> เดี๋ยวนี้จะติดติดพี่แผนเพราะว่าพี่แผนพาวิ่ง พี่จีไม่ค่อยพาน้องวิ่ง ก็เลยไม่ติดเท่าไหร่ พี่จีก็พาน้องวิ่งหน่อยสิ
แค่ย่างจีก็เมื่อยแล้ว สิมาให้จีแล่นหยังนี่ หนักตูดตอนนี้ หึ กินหยังวะ ไผมาเยี่ยวใส่นี่วะ หึ ไผมาเยี่ยวใส่หม้องนี้วะ หึ กลิ่นแปลกแปลก อืม กลิ่นแปลกแปลก
พี่จีไม่ได้อาบน้ำสองเดือนแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเดือนนี้ไปว่ายน้ำ พาเด็กหญิงซูโม่ไปว่ายน้ำด้วย จะเป็นยังไงต้องรอติดตาม จะว่ายน้ำเก่งเหมือนวิ่งหรือเปล่า สำรวจ ข้าวจี่ไม่ค่อยวิ่งอ่ะ เดินสำรวจ นั่นนี่ไปทั่ว อืม พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อพวกเรา อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ไปแล้วนะครับ หาอะไรอ่ะพี่จีอ่ะ บ๊ายบาย